ว่า Happy Birthday
เป็นนาย
น้องเป็นนาย
อ่ะเจ้าเจ้าของ เด็กๆหนึ่งสองสามยิ้มเป็นอาหารหน่อยเอ้ยเป็นไงเร็วยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มโอเคอันนี้รูปแล้ว หนึ่งสองสามเป่าเลย
Happy birthday to
ยู
you
อ่ะเป่าตรงนี้ได้ไม่เป็นไรเป่าได้เลย
ปรบมือด้ว
เป่าอีกเป่าอีก
ย
เอาไป
เดินเข้ามาเลย
เลยพี่ดามาไว้ตรงนี้
เป็นนายเดินเดินนำพี่มาดิเข้าห้องเร็ว
เอาเข้าห้องเข้าห้องห้องนู้นห้องนู้นไม่ใช่ห้องนอนอ่ะ
คุณเข้าไปอ่ะเข้าเลยเข้าเลยเดินเข้าเลยหนาวจะได้นี่เข้าห้องนี้ห้องนี้อ่าอ่าเดินไปเลยเดินไปเลย
อ่า
วางวันนั้นแหละอ่า
เอาเอากลัว
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวลื่น
กลัวไอติมจะละลาย
แล้ว แล้วมาเดี๋ยว
อันนี้อันนี้อันนี้พี่แนทเขาซื้อวันเกิดให้หนูดูนะดูนะแถมแทโอ้ดูนะเราจะมาปักเทียนกันนะพี่ดาปักเทียนนะ
แล้วพ่อจะถ่ายไหมเนี่ย
อ้าวก็ถ่ายไว้ดูไงพี่ดาปักเทียนนะปักเทียน
ไหน
อ่าเดี๋ยวแม่หาไฟแช็กให้
ตรงไหนอะตรงเนี้ย
เฮ้ย
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นเลยเหรอ
วันเกิดใครครับเนี่ย
เป็นนาย
เป็นนายวันนี้กี่ขวบแล้วครับ
สี่ใช่สี่
สี่ขวบแล้วนะครับ วันนี้ใครมาบ้างรายงานตัวหน่อย
หนู
หนูชื่ออะไร
นาวา
นาวากี่ขวบ
เก้าขวบกว่า
อ่าคนนี้ชื่ออะไร
น้องแบมค่ะ
กี่ขวบครับ
สี่ค่ะ
สี่แล้วเหรอ
เมื่อวานวันเกิด
อ๋อเท่าเป็นนายเลยอ่ะคนนี้ชื่ออะไร
นาดาค่ะ
กี่ขวบแล้วครับ
เก้าขวบ
แล้วคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยหัวเปียกด้วยเนี่ย กี่ขวบแล้วเนี่ยสิบขวบแล้ว เฮ้ยแล้วโบนัสไปไหนเนี่ย
อ้าวไม่ได้
โบนัส
เรียกเลยอ่ะ
โบนัส
พี่ดาถ่ายรูปเค้กให้หน่อยน่ารักมากเลย
โบนัสมานี่เร็ว
พี่โบนัสพี่โบนัสพี่โบนัสมานี่ค่ะแม่คะแม่คะ
ฮะฮะ
พี่วากับพี่ดาใส่ชุด
อ่าฮะ เหมือนกันเลยเออ
โบนัส birthday เร็ว
อ่ะแล้วแม่มาเปล่า
แต่แต่แม่หนูบอกว่าเดี๋ยวแม่หนู
ให้โอ้พี่ตาปักเทียนให้
โอ้ย เค้ก ชื่อว่า Happy Birthday
เป็นนาย
น้องเป็นนาย
อ่ะเจ้าเจ้าของวันเกิดมานั่งนี่อ่าเราจะร้องเพลงกันแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงกัน
เอา
มาเร็ว
พี่โบนัสล่ะ
โบนัสมาเปล่า
เงียบ
อ่ะ มายืนรวมๆกัน
อ้าวเราเริ่มแล้วนะน้องแบมมาแล้วหนึ่งสองสามเรามาร้อง birthday กัน หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบอีกรอบ อ่ะอีกรอบ Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you อวยพรก่อน
ขอให้ลูกแข็งแรงนะครับไม่ดื้อไม่ซนนะ
กินทำแล้วค่ะ กับแม่
ขอบคุณพี่แนทด้วยพี่แนทเขาซื้อเค้กให้
กับนะ
เอาขอบคุณครับนี่เอาเป่าเทียนหนึ่งสามเป่าเลย
Happy birthday to
ยู
you
อ่ะเป่าตรงนี้ได้ไม่เป็นไรเป่าได้เลย
ปรบมือด้ว
เป่าอีกเป่าอีก
ยเป่าอีกเป่าอีกเป่าอีกเอาแม่ช่วยเป่าด้วย
โอเค
ปรบมือให้ตัวเองด้ว
อ่ะเดี๋ยวมีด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 อ่ะหันพัดลมมาได้หันพัดลมมา
ย
ละลายแล้วร้อยเย็น
ว้าวไงมีคนนี้หมาน้อยคนนี้ เอามีดมา
โห โหปูอยากกินมากเลย
คุณอยากกินมากเลย รอแป๊บนึงเด็กน้อยรอแป๊บนึงหนึ่งสามสี่ห้า
กินได้
เป็นไงครับ มีความสุขไหมครับ โอ้ยวันนี้มีคนมาอวยพรเยอะแยะเลยเนี่ย โอ้โหอย่างหลายคนเลยเพื่อนๆมาด้วยเนี่ย
ก็ใช่สิแล้วพี่โบนัสหายไปไหนสิ
ใช่ไหม นั่นพี่วันนั้นหายไปไหนเรียกไม่ยอมมาเลยเนี่ย
ใช่ดิสงสัยเขาไป สงสัยเขาไปเที่ยวมั้ง
พี่โบนัสทำการบ้านอยู่
โอ้
ไม่ใช่
พี่โบนัสทำการบ้าน เตรียมที่ไว้ช่วยพ่อก่อนเดี๋ยวล้างให้ หันพัดลมมายังนะ
ไอ้มีดจะเที่ยวเดินถืออยู่นั่นดิ
หันพัดลมมายังนะ อ้าวเราจะกินกันแล้วนะมันคือไอติมเค้กนะคะอ้าวตัดเลย โอ้ยมันแข็งนิดนึง แข็งมาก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  มันกำลังจะละลายเนาะ
เวลาหนูห้าขวบฟ้าพ่อก็วันเกิดหนูด้วยเค้กยูนิคอร์น
เลอ น้องเป็นนายเขาเป็นผู้ชายอะเขาไม่ต้องยูนิคอร์นหรอก พ่อหันพัดลมยังไงวะ ไม่เห็นโดนเลย
พ่อหันลมให้หนูโดนหน่อยสิ
เออหนูขี้ร้อนอ่ะพ่อไปหันพัดลมให้หนูหน่อย อ่า อันนี้อันนี้
นะครับ
ฮะ
หนูกินเย็นแล้ว
เย็นแล้วโอเคนะ
แต่มันเย็นนิดนึงอะ
เย็นนิดนึง
ข้างใน
ทีนี้
ช็อกโกแลต
มีอะไรเหี้ยวง่ายขึ้นอย่างนี้ดิ
ทีนี้ ให้ให้ให้พี่ดาก่อนแล้วกันพี่ดาพี่ดาก่อนนะ
ช็อกโกแลตด้วย แม่ครับอยาก
ฮะ อยากกินอ่ะรอแป๊บนึงอ่า อึ๊บอ่ะ ของพี่ดา
โรบี้
ของพี่ดานะคะอ่ะของหนูรอตามคิว
เฮ้ยช่วยเห็นไหม
ใช่แล้วเลิกขายได้แล้ว
เลิกขายได้แล้วเด็กๆใจเย็นๆนะได้ทุกคนนะได้อันใหญ่ๆทุกคนใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ติ๋วไปหยิบถ้วยมาให้ใหม่นะ
เอามา ใหญ่มาก
เดี๋ยวนะแต่ใจเย็นนะ
ใหญ่อะ
อ่ะเอาโอเคโอเครอเป็นนายรอแป๊บ อ่ะ
น่าลูกลูกลูก
พี่พี่วาพี่วากับพี่แบมพี่การรอแป๊บนึงนะพี่ติ๋วไปหยิบถ้วยใบใหม่ก่อนนะไปล้างถ้วยก่อนแป๊บนึงอ่ะอ่ะเป็นนายอีกสามคนรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ติ๋วไปล้างถ้วยก่อน
อะไร
อะไร
สองคน
รอแป๊บค่ะรอแป๊บนึงลูก เดี๋ยว
ขนมของน้องเป็นนายกิน
อร่อยกัน อร่อยมาก อร่อยกว่าของตัวเอง เฮ้ย
นี่ อ่ะมันกินปากเลอะอันสีฟ้า
เราแอบกินหรอ ดูหน้าดิเอาทำหน้าใหม่ดิ เฮ้ยการครีมอร่อย
มาแล้ว ใจเย็นๆนะเด็กน้อย อยากตัดให้ทุกคนเร็วๆแหละ
What?
อันใหญ่เลยเนาะ
Beautiful.
อันนี้กินกี่คนเนี่ยอันใหญ่ขนาดเนี้ย กินกี่คนเนี่ย
No.
ฮะ
ส่งมา
อะไรนะ พี่การกินคนเดียวใช่ไหม
No.
อ้าวน้องแบมเอาตามขนาดตัวนะ โอเคปะ
ค่ะ ค่ะด้วย
แบมตัวเล็กแบมเอาตามขนาดตัวแล้วกันอันนี้อันใหญ่พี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 ่การเขาตัวใหญ่เอาพี่การ พี่การตัวใหญ่
ตัวใหญ่แต่กินน้อย
แล้วเอางั้นแบ่งน้องเลย
กินเยอะกินเยอะกินเยอะ
แบ่งน้องเลย
นะคะ
อ่ะขา
ตัวใหญ่
หนูตัวใหญ่ใช่ไหมคะ โอ้หนูกินไปเลยลูกไปนั่งกินตรงพัดลมก็ได้ถ้าร้อนอ่ะแม่ก็ร้อน
นะคะเป็นเบอร์เดย์กล่องของขวัญ
เป่า เป่ามากเดี๋ยวมันไอ้นี่นะเนี่ย เป่ามากมันจะละลาย มาแล้วนะ
ตอนนั้นหนูดูการ์ตูนตอนมืดใช่ไหมแล้วฟันหนูยิ้มหนูแย้มมันก็เลยหักเวลากินอมยิ้มอ่ะ
ค่ะ แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
แปรงฟัน
ถูกต้องเราต้องแปรงฟันนะคะ
และแล้วคุณหมอ ก็เอา แมลงกินฟันออก
อ่า
เอ้ยมองตั้งใจกินมากเลยเป็นนายอะฮะมึงตั้งใจกินขนาดนั้นเลยเหรอ Happy birthday ไม่ห ร้องอ่ะเป็นนายไม่ร้องอ่ะ
ไม่มีใครรักมุกเลย
เอากินเค้กไง
ไม่มีใครรักมุกเลยเนอะอ่า โอเค แช่
นะครับ
ครับเดี๋ยวมันจะละลาย
นะครับ
เนอะเออคนกำลังกินเนาะ โอ้ร้อนเลย แม่ตัดเค้กแล้วร้อนเลย Happy birthday
นะครับแม่หนูเย็น
ฮะ เย็นยัง เย็นยังเด็กๆ อากาศมันร้อนนี่แหละ
โอ้ยตั้งใจกินมากเลยเป็นนาย เค้กไอติมใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เนี่ย
อุ้ยเราได้เค้ก กันได้อะไร อร่อยไม่อร่อยกินแล้ว ใครได้อะไร แบมได้ของขวัญว้าได้เค้ก เฮ้ยได้เค้กเหมือนกันเลย โหกิน อร่อยไหม อร่อย ลูกอมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
แม่แม่
นะ
แม่ดูเบล
แบมแบม
เบล
อ่ะเดี๋ยวหนูยกมือขึ้น ขอบคุณพี่แนทเดี๋ยวแม่ส่งไปให้พี่แนทดูนะ อ่ะขอบคุณพูดด้วยลูกแม่อัดวิดีโอหนึ่งสองสาม เอา
อืม
อ่ะพูดตามพูดตามขอบคุณนะครับ
อ่าพูดตาม
ขอบคุณครับ
ที่ที่ซื้อเค้กให้หนู
ที่ซื้อเค้กให้หนู
ยกมือสวัสดีด้วยครับ โอ้ยมือ
แม่ข้อมือหนูไม่ว่างไอ้หนูอัดช้อน
โอ้มือไม่ว่างเพราะว่าทำอะไรอยู่ เออโอเค บ๊ายบาย ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณโอ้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 
ขอบคุณแม่ตัวเอง
ขอบคุณแม่ตัวเองที่ซื้อเค้กให้กินโอเค
อ้าวเราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆวันนี้วันเกิดเป็นนายอ่ะทุกคนเป็นนายเป็นนาย
ได้
เป็นนายจบคลิปแล้วบ๊ายบายเร็ว
เว้ยกินเค้กอยู่
เออ สองสาม อเยอะ
แม่นี่สุดยอดเปล่า
สุดยอดดิหนึ่งสอง
เออแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเสร็จปะ
หนึ่งสอง
ไปแล้วนะ
ไอ้เยอะแม่รับได้ด้วยอ่ะ เอาหนูเอานะ เอานะหนึ่ง
หมุนหมุนหมุนแม่
หนึ่งหนูขยับมาทางนี้ดิมาทางนี้ หนึ่งสองสามเออเอามือเข้ามาเอาอีกอีกเอาหนึ่งสองสามฮึบไอ้ยา
แม่ดูสั้นเนี่ยแม่ดูนะ แม่ดูนะ
อ่ะฮะ เอามันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกย
แม่ดูนะ
อ่ะ เอานะ
แม่เดี๋ยวก่อนหนู ปิด ตากับช่องแอบมองนั่นแหละ ปิดแล้ว
เด็กๆหนึ่งสองสามยิ้มเป็นอาหารหน่อยเอ้ยเป็นไงฮัลโหลยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม โอเคอันนี้ลูกแม่